ครับสบายดีอีกครั้งเนาะพี่น้อง บาดนี้จะได้ต้อนรับเคยเด้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย เคยเพิ่นกำลังมาเนาะ เจ้าฮอดใส่ได้ไหม เบิ่งหน้าสิพาย่างเบิ่ง สบายดีสบายดี ฮอดใส่แหละ ไปน้องไปเบิ่งเคยนำกัน กำลังเนาะเพิ่นกำลังอัน หาเบิ่งเคยเนาะเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ สบายดีสบายดี หัวหน้ากล้องมาเลาะเบิ่งเคยก่อน
เออเออ
จะได้เป็นเคยไปร้านของร้านเคยก็ได้เบิ่งไปก่อน
อ่า ฮะ
ฮะ ได้นี่โอ้
บ่แม่นได้
มันแม่นอยู่บ่
โอ้เป็นไงเป็นไง
เออ มาหาเลาะเบิ่งร้านเคยก่อน
แนวนั้นบ่จักอยู่ใช้บาท
เออ เนาะผู้ใดเด้คือหลายเด้อ
หลายเลือกเอาเลยแหละ
เออ
อยากได้ไหนอยากได้คอยเกา เคยมาพี่มาพี่
เราขักเนี่ย พาพี่น้องขึ้นเบิ่งเรื่อง พาพี่น้องเขาเบิ่งเคย สักไหนเนาะเคยบัดนี้ คนใดเคยนี่ โอ้เคยอีต่อผู้ คือคือคือเอาไปบังต่อไว้เคยก็ได้จะเห็น เคยบังต่อ เจ้าบ่าวกำลังแต่งหน้าเนาะพี่น้อง เออ โอ้ <laughs> เพิ่นกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ สำนีสมควร
ผู้อยากเบิ่งอยากเบิ่งคักอยากเบิ่งแน่ปะลุงเอ้ยผู้ ขึ้นรับของรับผู้อ่ะ
เออ
เพิ่นโตเตี้ยเนาะ
ไปถ้าเบิ่งตอน
เจ้าบ่าวว่าซั่น
เพิ่นเข้าพระควรพี่น้องเอ้ย เอาหน้าพระเอกหน่อยพี่น้อง เพิ่นสิล่อรับเคยเนาะพี่น้องประตูเงินประตูทอง เคยเฒ่าเริ่มยอกยอกแล้วพี่น้อง เคยเฒ่าเพิ่นกำลังได้ที่แล้ว ลอยสักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย
สี่ด้านเด้อ ให้ได้สี่ด้าน ด้านล่างตีนด้านหนึ่ง ทางเข้าประตูด้านหนึ่ง นี่ก็ที่เข้าประตูก็มีอีกด้านหนึ่ง
ไปใส่เด้เนาะ <laughs> นายไปใส่ได้นายเด้
มาเอาเพลงแห่เคยให้ข้าเจ้านะ
เออถ้าแม่ก็มาเด้อพี่น้อง ก็นั่งอยู่หัวเพิ่นสิเมื่อนั่นแหละ
ลองสดบ่ หรืออะไร
เพิ่นกำลังแต่งตัวสิรับเจ้าบ่าวเนาะ เจ้า เพื่อนเจ้าสาวพี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้งามๆเด้อพี่น้องเด้อ
สายเอ๋ยน้องนี่มาละน้องเห็นหน้า
เออเคยเท่าเมาแล้ว <laughs> จัดเคยเท่าไปจัดโลด
ได้คนงาม เฮามา ลอยลอยได้ โอ้น้องหัวใจน้องนี่พออยากมองนำอายนั้นบ่าวพี่สายดำอีหลีได้คนงามเอ๋ยโอ้ยคนงามนะ
เปลี่ยนบรรยากาศมาทางนี้เนาะกำลัง หนึ่งด่านสองด่านสามด่านสี่ด่านพี่น้องเอ้ยรับ เคย
สารวัตรน่ะบ่สู้ฮิปฮอปบ่ได้ดอก
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อาสบายดีสบายดีกันเอา
สายเอ้ยอายแม่
เออ สาวพ้องเพิ่นก็สบายดีพี่น้อง
ละนอน้ำสา
อ้าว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 
โอ้ยลอยเอ้ยพี่ห้ามยาวอายสาย
มีหลายจังหวะเพิ่นว่า
กำลังได้ที่
มื้อนี้นุ่งดานพี่น้องนุ่งดาน
โอ้นอน้อง
เฮฮานะฮะเฮฮา
ละนอเคยตี
สารวัตรน่ะสู้ฮิปฮอปบ่ได้ดอก
หากสมน้องแพงบอกเป็นแล้ว
สารวัตรฮิปฮอปเนี่ยโอ้ย
อีหลีได้คนงามเอ
อืม
ยอมยอมพี่น้องยอมยอมยอม
ยคนงามอ่ะ
เออเอาสบายดีสบายดี
ยั่วยั่ว ยั่วยั่ว ยั่ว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 
<laughs> เอาเต็มที่เลย
สายเอ้ยน้องเป็นคนละนอกกำแล
จัด
โอ้ยละเอ้ยสายบ่แลละนอเลี้ยวเบิ่งดา โอ้นอได้แต่งละมือได้คนแม่อาย
ของเฮานะ
เอาแล้ว
เปิดประตูให้หน่อย ให้กันแล้วที่หาเอาให้ให้
ของคอย ใจ เดี๋ยวไ
เออ แล้วหาเอาให้ ได้กันแล้วก็จะหาเอาให้ ไปโดยโดย แม่น แม่นบ่คันนี่ เจ้าภาพเต้นแหละพี่น้องเอ้ย เปิดประตูให้หน่อย เจ้าบ่าวกำลังสิมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วหาเอาให้ มาฮอดในการจะได้จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะคลิปต่อไปก็ ได้ดูอีก
เอา
คลิปสองเนาะพี่น้อง
เอาสุขีมันสัมวันเพื่อเก่าพี่น้องเอ้ยอ่า
ผมขอบใจของคุณหลายๆผู้ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามช่องพ่อน้องหลาเนาะ
เอา เอาเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อสันวันดีเมื่อเสียวันงามเมื่อพี่น้องพี่น้องี
สบายด
เอ้ยเนาะ